สวัสดีครับนักเรียนทุกคน การเขียน Machine Learning เพื่อทำ Classification หรือการจำแนกประเภทนะครับ ที่เราเรียนไป สอง อัลกอริทึมก็คือ Decision Tree กับ K N N นะครับ ทั้ง สอง ก็จะเป็นอัลกอริทึมที่ง่ายนะครับ และการทำงานไม่ยุ่งยากซับซ้อน ถ้าข้อมูลที่เรานำไปใช้มีปริมาณมากนะครับ เป็นร้อย record เป็นพัน record เราจะนำเข้ายังไง เราจะทดสอบความถูกต้องความแม่นยำของโมเดลของเราอย่างไร Decision Tree กับ K N N อะไรมีความแม่นยำมีความถูกต้องมากกว่ากัน วันนี้ไปหาคำตอบกันครับ พวกเราลองดูตารางต่อไปนี้นะครับ นี่คือ Data Set การให้ยาคนไข้นะครับ ห้า ประเภท ยา A B C แล้วก็ X Y ข้อมูล Record มีเยอะมากนะครับ เป็นน่าจะเป็นร้อย Record เป็นอย่างน้อยนะครับ นี่คือปริมาณข้อมูลที่มีอยู่นะครับ การที่เราจะมานั่งพิมพ์เข้าทีละ Record ก็จะยุ่งยากพอสมควรนะครับ ลักษณะของไฟล์ที่เป็นที่นิยมในการนำเข้าเราจะ แปลงเป็นไฟล์ที่เรียกว่า ซี เอส วี วิธีการง่ายๆ หลังจากเรามีไฟล์ Excel หรือไฟล์ตาราง Dataset แล้วนะครับ เราสามารถ Export เป็น ซี เอส วี ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน Numbers นะครับ ในเครื่อง Mac หรือว่าโปรแกรม Excel ทั่วไป วิธีการ Export ก็ง่ายๆครับ ไฟล์ Export แล้วก็ to ซี เอส วี แล้วก็ next ไปนะครับ ใน Excel ก็เหมือนกันนะครับ ไฟล์ ซี เอส วี ที่ได้นะครับ จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ จากตารางนะครับเขาก็จะแปลงเป็นนะครับเป็นตัวอักษรแบบนี้ให้เราเลยนะครับ เป็น record record ไปนะครับ record ที่หนึ่งนะครับ ด้านบนสุดก็จะเป็นชื่อของ feature ชื่อของคอลัมน์นะครับ แล้ว record ถัดไปก็จะเป็นรายละเอียดของข้อมูลทั้งหมดสำหรับการเขียน Machine Learning นะครับด้วย Scikit-learn แบบที่เอาไปใช้จริงๆนะครับ ขั้นตอนแรกคือเราจะเรียกใช้ library ที่สำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโมเดลอัลกอริทึมแบบ Decision Tree หรือว่าเป็นแบบ K N N นะครับที่มีอยู่ก็เรียกใช้ในขั้นตอนนี้นะครับ แล้วฟังก์ชันที่เราจะเรียกเพิ่มขึ้นมาคือฟังก์ชัน train test นะครับที่อยู่ใน Scikit-learn นะครับ เดี๋ยวค่อยอธิบายว่า train test คืออะไรนะครับ แล้วก็เรียกใช้ library ที่ใช้จัดการข้อมูลที่เป็น ซี เอส วี ซึ่ง library นั้นก็ชื่อ pandas นะครับหรือเรียกว่า panda ขั้นต่อไปก็คือการนำข้อมูลให้ Machine ได้เรียนรู้ วิธีการนำเข้านะครับ ก็เราก็จะนำเข้าด้วย library pandas นะครับ แล้วก็ มีการกำหนด feature นะครับ ก็จะมีใช้โค้ดในการกำหนด feature ว่าจะเอาคอลัมน์ไหนเป็น feature บ้าง แล้วเราก็จะทำขั้นตอนที่สำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ เราเรียกว่าขั้นตอนการแบ่งข้อมูลไว้สำหรับการ ทดสอบ แล้วก็ไว้สำหรับการสอน ชุด train คือแบ่งเอาไว้สำหรับให้เรียนรู้นะครับ แล้วก็ชุด test จะแบ่งไว้สำหรับเอาไว้ทดสอบโมเดลของเราว่ามีความแม่นยำขนาดไหน ไปในขั้นตอนที่ สี่ ก็จะเป็นการสร้างโมเดลขึ้นมาจากชุดข้อมูลแล้วก็ผลเฉลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นคือการนำไปทดสอบหาความแม่นยำในการทำนายผลนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะลองเรียกใช้ library ที่สำคัญทั้งหมดนะครับ import import tree มาก่อนนะครับสำหรับทำ decision tree แล้วก็สำหรับ K N N นะครับ K-Neighbor Classifier ต่อไปคือการ import ฟังก์ชันแบ่งข้อมูลเป็นชุด train และก็ชุด test นะครับ จะอยู่ใน scikit-learn เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวที่ สี่ จะ import library ชื่อว่า pandas นะครับ คนไทยมักเรียกว่า panda เนาะจำง่ายดีนะครับ เจ้าตัว pandas ตัวนี้นะครับ import มาแล้วก็ตั้งชื่อเล่น ๆ ว่า pd ให้จำง่ายๆ เจ้าตัว pandas ตัวนี้นะครับ โอเค ต่อไปคือลองทดสอบรันดูนะครับว่า import แล้วผ่านไหมโอเค import ผ่านนะครับ ต่อไปขั้นตอนที่สองนะครับมาสเตอร์จะเพิ่มเซลล์เลย จะได้ดูง่ายๆนะครับ ขั้นตอนที่ สอง คือการนำเข้าข้อมูลที่เป็น ซี เอส วี นะครับ วิธีแรกคือนำเข้าด้วยไฟล์โยนมาใส่ใน Colab เลย และวิธีที่ สอง คืออาเอาไปไว้ในเว็บไซต์สักเว็บไซต์หนึ่งแล้วก็เรียกจากลิงก์นะครับ ลองดูวิธีแรกนะครับ เราเปิดตรงนี้ครับ เปิดโฟลเดอร์ออกมานะครับ เปิดไฟล์ออกมาสำหรับการนำไฟล์มาใส่ แล้วนำไฟล์ ซี เอส วี ที่เรา Export ไว้นะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์จะเอาขึ้นมาไว้ในโฟลเดอร์นี้นะครับ ลากมาไว้เลย หลังจากเราโยนขึ้นมาไว้บน Colab แล้วนะครับ เราจะพบไฟล์ของเรานะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือชื่อไฟล์ของเรา big data drug csv เราก็สามารถเรียกใช้โดยการเรียกชื่อไฟล์ได้เลยนะครับชื่อไฟล์ตั้งชื่อไฟล์ก่อน ชื่อไฟล์ของเราคือ big data drug csv นะครับ อันนี้ซ่อนไว้ก่อนได้นะครับ แล้วเราก็เรียกใช้ผ่าน data ของเราเท่ากับ pd นะครับ จะเรียกใช้โดยใช้ library pandas ตัวนี้นะครับ โดยเราตั้งชื่อย่อว่า pd นะครับ ก็ pd read underscore csv นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์ของเรานะครับ ชื่อไฟล์ของเราคือไฟล์หนึ่งใช่ไหมครับ แค่นี้นะครับก็นำเข้าไฟล์เรียบร้อยนะครับอลองกดรันดูนะครับรันแล้วไม่มี error ลองเรียกตัวอย่างไฟล์ของเราออกมาดูนะครับ ไฟล์ของเราหน้าตาเป็นยังไงตอนนี้ไฟล์ของเรามาอยู่ในตัวแปรชื่อว่า data นะครับ data ที่ออกมานะครับ จะมีลักษณะเป็นเป็นเฟรมนะครับ เป็นตารางเรียกว่า data frame นะครับ เจ้า data ของเราสามารถเรียกใช้อลองดู info นะครับ info ของ Data ของเรา เขาก็จะบอกว่าตอนนี้ Data ของเรามี ข้อมูลพื้นฐานยังไงบ้างนะครับ มีคอลัมน์เห็นไหมครับ คอลัมน์ age sex บี พี นะครับ ความดันโลหิต คอเลสเตอรอล เอ็น ทู เค drug จำนวนแถวทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ entry นะครับ คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แถวนั่นเองทั้งหมดข้อมูลนะครับ คือแถวที่ ศูนย์ ถึงแถวที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม สามารถดู describe นะครับ describe ก็เป็นการดูเชิงสถิติแบบง่ายๆนะครับ describe เขาก็จะบอกว่ามีเขานับจำนวนได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ ค่าเฉลี่ย mean คือค่าเฉลี่ยใช่ไหมครับ ในในฟีเจอร์อายุนี้นะครับ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบสี่ มีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบสี่ นะครับ มีการกระจายนะครับ standard deviation นะครับ อยู่ที่ สิบหก ค่าต่ำสุด สิบห้า นะครับ แล้วก็ถ้าแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่อายุประมาณ ห้าสิบแปด นะครับ มี mean กลุ่มใหญ่นะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบแปด และค่าสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ อยากเห็นหน้าตาของข้อมูลว่าลักษณะเหมือนกับตารางตอนแรกที่เราเห็นใน Excel หรือเปล่านะครับ เราก็ลองเรียกใช้ Data ของเรานะครับ dot head dot head คือเอาแถว บนนะครับ แถวแรกๆนะครับ เราจะเรียกดูแถวแรกๆสัก สาม แถว จะแสดงให้ดู สาม แถวแรก แถวที่ ศูนย์ แถวที่ หนึ่ง แถวที่ สอง มีลักษณะข้อมูลเป็นยังไง เราจะเห็นเซลล์นะครับ ก็เหมือนกับใน Excel เลย ถ้าอยากดู สาม แถวตอนท้ายนะครับ สาม แถวสุดท้ายก็ใช้คำว่า tail ที่แปลว่าหางนะครับ สาม แถวสุดท้าย แถวที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เห็นไหมครับ นี่คือตัวอย่างการเรียกดูแบบย่อๆ ส่วนการนำเข้าที่บอกไปว่ามีอีกวิธีหนึ่งคือกรณีที่เราเอาไปฝากไว้ในเว็บไซต์ หรือมีไฟล์ไว้ในเว็บไซต์แล้วนะครับ เราจะเรียกใช้คล้ายๆกันนะครับ สร้างชื่อไฟล์ของเราเหมือนกันนะครับ สมมุติคราวนี้ตั้งชื่อไฟล์ว่าลิงก์นะครับ ก็เอาลิงก์มาใส่เลยนะครับ สมมุติมาสเตอร์ฝากไฟล์ไว้ตรงนี้นะครับ ลิงก์ของมาสเตอร์คืออันนี้ คัดลอกตำแหน่งที่ตั้งลิงก์มา แล้วก็วางลงไป นี่คือลิงก์ของไฟล์ เราก็เปลี่ยนจากแทนที่จะเรียกไฟล์ตรงๆแบบนี้ ก็เปลี่ยนเป็นเรียกลิงก์แทนนะครับ แบบนี้ ก็ได้ค่าเหมือนกัน ถ้าไฟล์อยู่บน Colab แล้วก็เรียกชื่อไฟล์เลย ถ้าไฟล์อยู่ในเว็บไซต์นะครับ ก็เรียกผ่านลิงก์แบบนี้ รันแล้วไม่ error เหมือนกันนะครับ สั่ง run describe ก็ได้ออกมาเหมือนกัน แต่ละคอลัมน์นะครับ คอลัมน์ sex นะครับ บี พี และก็ cholesterol จะเป็นตัวอักษรใช่ไหมครับ ข้อมูลข้างใน เราก็ต้องทำการเปลี่ยนเป็นตัวเลข ก่อนที่จะเปลี่ยนได้เราต้องรู้ว่าข้อมูลที่อยู่ข้างในคอลัมน์เนี่ยมีอะไรบ้าง มี F มี M สองอย่างหรือมีอย่างอื่นอีกนะครับ บี พี มี High มี Low Normal แล้วมีอย่างอื่นอีกหรือเปล่านะครับ เพราะตอนนี้เราเห็นแค่ ห้า แถวใช่ไหมครับ คอเลสเตอรอลเราเห็นแค่ High แล้วมันมีอะไรนอกจากนั้นอีกนะครับ เราก็ลองเรียกคำสั่งเพื่อดูว่ามีข้อมูลที่แตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ ในแต่ละคอลัมน์นะครับมาสเตอร์จะลอง Data นะครับ เอาแถว sex ก่อนนะครับ อยากรู้ว่าแถว sex มีอะไรบ้าง dot unique นะครับ dot unique คือหาความที่เป็นหนึ่งเดียวนะครับ ออกมานะครับ ในคอลัมน์ sex นะครับ จะได้ F กับ M ออกมานะครับทำอีก สาม คอลัมน์ลองใช้คำสั่ง print ทั้ง สาม คอลัมน์ออกมาดูนะครับ ว่ามี unique อะไรบ้าง ในคอลัมน์ sex นะครับ จะเห็นว่ามี F กับ M นะครับ แล้วก็คอลัมน์ บี พี จะมี high low แล้วก็ normal นะครับ คอลัมน์ cholesterol จะมีแค่ high กับ normal เราก็สามารถไปกำหนดรหัสได้นะครับ ทีนี้การกำหนดรหัสเราไม่กำหนดด้วยมือแล้วครับ เราก็ใช้คำสั่งในการเปลี่ยนข้อความเป็นตัวเลขเลยนะคอลัมน์แรกนะครับคือคอลัมน์ sex นะครับ เราก็จะ replace นะครับคอลัมน์ sex ด้วยหนึ่งกับสองนะครับ ให้ค้นหา F กับ M นะครับ F ก็จะแทนด้วยหนึ่งนะครับ แล้ว M ก็จะแทนด้วยสองนะครับ ไปนะครับ บี พี บี พี ก็จะแทน high low normal ใช่ไหมครับ ตอนนี้ บี พี เราเจอว่า high low normal high low normal ก็จะแทนด้วย สาม เป็น high นะครับ low ก็เป็น หนึ่ง normal ก็เป็น สอง นักเรียนสลับให้เข้าใจง่ายๆก็ได้นะครับ แล้วก็อีกคอลัมน์หนึ่งคือ cholesterol นะครับ cholesterol มี high กับ normal นะครับ ก็ใช้สอง key นะครับ ก็คือ high เป็น สอง และ normal เป็น หนึ่ง นะครับ นี่คือการเข้ารหัส feature แล้วลอง run ดูผลนะครับ run เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปลองใช้คำสั่ง do head นะครับ dot head ลองเรียกมาสักอ้าวห้า record เลยนะครับ ลอง run ดูเราก็จะเห็นว่าข้อมูลที่อยู่ข้างในนะครับใน Data Frame มีการเปลี่ยนจากตัวอักษรเป็นตัวเลขแล้ว เราลองดูลักษณะของข้อมูลนะครับอตอนนี้มาสเตอร์จะแบ่งข้อมูลออกเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนที่เอาไว้สอนแล้วก็ส่วนที่เอาไว้ทดสอบนะครับ ส่วนที่เอาไว้สอนก็จะให้ machine ได้หาความสัมพันธ์ไปเลยนะครับ และส่วนทดสอบจะยังไม่ให้ไม่ให้ machine เห็นข้อมูลชุดนี้นะครับ เอาไว้ทำนายในตอนท้ายนะครับ เพื่อหาประสิทธิภาพนะครับ ในส่วนที่สอนก็จะแบ่งเป็น สอง ส่วน ส่วนที่เป็นตัวแปรต้นนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นตัวแปรตามหรือผลเฉลยนั่นเอง ตัวแปรต้นตอนนี้เรามี ห้า คอลัมน์นะครับ ก็คือมีอายุเพศนะครับ blood pressure cholesterol แล้วก็อัตราส่วนโซเดียมนะครับ ส่วนนี้เราก็จะเรียกเป็นตัวแปรต้นหรือว่า x นะครับ เรียกว่า train x อันนี้มาสเตอร์ตั้งชื่อขึ้นมานะครับ และส่วนที่เป็นผลเฉลยก็คือตัวแปรตามนะครับ ก็เป็น train y นะครับนักเรียนตั้งชื่อเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ ส่วนที่เป็น test ก็มี test x กับ test y นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเขียนโปรแกรมเพื่อแบ่งข้อมูล สี่ ส่วนนี้กันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราไปกำหนดตัวแปร x ก่อนว่าเราจะเอามาจากคอลัมน์อะไรบ้าง x นะครับ ก็จะเอา data มาจากอายุเพศนะครับ บี พี cholesterol แล้วก็ เอ็น ทู เค นะครับ เราเลือกได้นะครับว่าจะเอาคอลัมน์อะไรบ้าง ส่วน y นะครับ y ก็จะเอามาจากคอลัมน์อะไรครับ คอลัมน์ drug อย่างเดียวนะครับ เราก็ได้ข้อมูลที่เป็น x กับ y ลองรันดูก่อนนะครับ ดูผลของ x กับ y ก่อนนะครับ ได้ละนะครับ ไม่ error ต่อไปนะครับ เราจะทำการแบ่ง train x test x แล้วก็ y ออกเป็น สอง ส่วนก็คือ train y นะครับ ตอนนี้แบ่งข้อมูลออกเป็น สี่ ส่วนนะครับ train x นะครับ test x train y แล้วก็ test y นะครับ ให้ไปแบ่งมาจากไหนครับ ก็ใช้ฟังก์ชันที่เรา import เข้ามา train test split นะครับ split แปลว่าแบ่งนะครับ แบ่งชุดสอนและชุดทดสอบ แบ่งจากอะไรนะครับ x y นะครับ แบ่ง x ออกไปเป็น train กับ test นะครับ แบ่ง y ออกไปเป็น train กับ test แล้วเราสามารถกำหนดนะครับ train size เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ด คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของข้อมูลทั้งหมดนะครับ จะแบ่งไว้เป็นส่วน train แล้วก็ให้เขาสุ่มด้วยนะครับ random state เท่ากับ สุ่มสัก สิบละกันนะครับ ดูอีกทีนะครับใน code นะครับ แบ่ง x y นะครับ ออกเป็นข้อมูลอย่างละ สอง ชุดนะครับกำหนด train size ศูนย์จุดเจ็ด คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของข้อมูลทั้งหมดเอาไว้สำหรับการ train นะครับ แล้ว random state ก็คืออการสุ่มนะครับ สุ่มออกมาคละนะครับ เราลองไปดูปริมาณข้อมูลของอชุดข้อมูลแต่ละตัวที่ได้มานะครับ ชุด train x ก่อนนะครับ dot count อยากรู้ว่า train x ได้มากี่ตัวนะครับ train x นะครับจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าเมื่อกี้นะครับ จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ เราแบ่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ชุดสอนมา หนึ่งร้อยสามสิบห้า record นะครับ ส่วน test x ได้มาเท่าไหร่ครับ ลองดูนะครับ ลอง print test x ออกมาดู dot count นะครับ คือนับจำนวน อ่าก็ได้ ห้าสิบเก้า นะครับ แบ่ง อ่าเจ็ดสิบ สามสิบ นะครับ ตอนนี้เราได้ข้อมูลละ ขั้นต่อไปคือการสร้างโมเดลนะครับอ่าอย่าลืมว่าตอนนี้เราใช้ สอง อัลกอริทึมนะครับในการเปรียบเทียบนะครับระหว่าง Decision Tree กับ เค เอ็น เอ็น นะครับ เราก็ต้องสร้างโมเดลทั้ง สอง อันนะครับ ในความเป็นจริงเราเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้เราอยากดูประสิทธิภาพของทั้งสองอัลกอริทึมเลยนะครับ เราก็สร้างโมเดลเลยครับ เอา tree model ก่อน นะครับ tree model ตั้งชื่อเองเลยนะครับ ก็เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ decision tree classifier นะครับ เค เอ็น เอ็น model ก็สร้าง เค เอ็น เอ็น มาด้วยนะครับ ก็เท่ากับ k neighbor นะครับ k neighbor classifier นะครับ n neighbor นะครับ เท่ากับ ห้า นะครับ ก็คือจำนวนสมาชิกที่อยู่ใกล้ ห้า จากที่เราเคย เห็นในกราฟไปนะครับ ปกติ default มันจะเป็น หนึ่ง ใช่ไหมครับ ก็คือนับจำนวนสมาชิกที่ใกล้เคียงที่สุด หนึ่ง คน แล้วก็ให้ตัดสินใจจัดกลุ่มตามคนที่ใกล้ที่สุด หนึ่ง คน พอกำหนดเป็น สาม เป็น ห้า นะครับ เราก็จะนับจำนวนสมาชิกที่ใกล้ที่สุดตามจำนวนของ K ถ้า K เป็น ห้า แสดงว่าให้นับจำนวนคนที่ใกล้ที่สุด ห้า คน แล้วใน ห้า คนนั้นเป็นกลุ่มอะไรมากที่สุด ก็จะถือว่าเป็นกลุ่มตามคนที่มากที่สุดใน ห้า คนนั้นนะครับ ต่อไป เอา tree model ไปเรียนรู้เลยครับ tree model นะครับนะครับ ฟิตระหว่างอะไรครับ ฟิตระหว่าง ชุด train x นะครับ ชุดสอนเลยกับชุด y นะครับ ก็ไปสอนให้เขาเรียนรู้ข้อมูลนะครับ K N N model เหมือนกันครับ ก็สอนให้ K N N เรียนรู้ นะครับ dot fit เช่นเดียวกันครับ fit ข้อมูล สอง ชุดเหมือนกันให้เรียนรู้ข้อมูล สอง ชุด ลองรันดูนะครับ อ่าไม่มี error นะครับ ก็คือโมเดลทั้งสองได้เรียนรู้ข้อมูลแล้วนะครับ ต่อไปเราลองไปดูประสิทธิภาพในการทำนายผลนะครับ เราจะหาประสิทธิภาพในการทำนายผลง่ายๆ ก็คือหาสกอร์นะครับ โดยเอาชุดที่เราตัดออกไว้นะครับ มาทดสอบอสมมุติมาสเตอร์สร้างตัวแปร tree score นะครับ ก็เท่ากับ tree model dot score การ test x กับ test y K N N score ก็เท่ากับ K N N model K N N model จุด score score ระหว่าง test x นะครับ กับ test y นะครับ แล้วก็ลอง print tree score กับ K N N score ออกมาดู print สองอันเลยนะครับ แล้วลองรันดูนะครับว่าสกอร์สองอันนี้ต่างกันยังไง จากที่เราเห็นนะครับ ตัวแรกก็คือสกอร์ของ tree score ตัวที่ สอง ของ K N N score ถ้าตอนนี้นะครับชุดข้อมูลแบบนี้ ตัวที่ทำนายถูกมากที่สุดก็คือโมเดลแบบ Decision Tree นะครับได้ถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ส่วน K N N ได้ประมาณ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เองนะครับเราลองไปดูว่ามันมีตัวแปรอย่างอื่นที่เกี่ยวข้องกับประสิทธิภาพทำนายผลไหม อย่างที่ให้เห็นเมื่อกี้นะครับ K-neighbor นะครับมีการกำหนดค่าสมาชิกที่ใกล้เคียงได้ เราลอง เปลี่ยน ค่า K ดูนะครับ ดูว่าสกอร์ของ K N N จะเพิ่มไหมนะครับมาสเตอร์ลองเปลี่ยนค่า K เป็นเอาเหลือสามนะครับดูว่าจาก หกสิบเอ็ด เหลือเท่าไหร่นะครับ เอาค่า K เป็นสามนะครับ เหลือ ห้าสิบเก้า นะครับ แต่ Tree Model นะครับไม่ได้เกี่ยวกับค่า K นะครับเขาประมาณ หกสิบ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ ลองลดค่า K ลงอีกเอาค่า K ที่ใกล้ที่สุดแค่หนึ่งพอเท่าไหร่ครับ แล้วลองดูสกอร์ครับ ได้หกสิบเก้าดีขึ้นมาหน่อยนึงนะครับลองดูเอาเป็นเยอะหน่อยเอาเป็นเจ็ดนะครับ ก็ได้ห้าสิบเจ็ดนะครับการแบ่งชุด test กับชุด train เมื่อกี้เราแบ่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคราวนี้ลองแบ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดู นะครับแบ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับสอน แล้วลองสร้างโมเดลดู และลองดูสกอร์ใหม่อีกทีที่ K เท่ากับหนึ่งนะครับ ก็ได้ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เค เอ็น เอ็น ยังไม่ดีขึ้นนะครับอยากให้มันสูสีกันลองเพิ่ม การสอนไปสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแบ่งครึ่งครึ่งเลยนะครับครึ่ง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 ก็คือเก้าสิบเจ็ดนะครับเก้าสิบเจ็ด record ถ้าครึ่งครึ่งมาดูผลนะครับว่าใครจะทำนายเป็นยังไงบ้าง Decision Tree ก็ยังยังทำงานได้ดีอยู่นะครับถ้าแบ่งข้อมูลเป็นครึ่งครึ่ง Decision Tree ก็ได้เปอร์เซ็นต์มากกว่าเดิมด้วยซ้ำ เค เอ็น เอ็น ก็มีสกอร์มากกว่าเดิมนะครับแต่ก็ยังน้อยอยู่เมื่อเทียบกับ Decision Tree นะครับลองเปลี่ยน Random State นะครับสุ่มทีละห้าพอละ นะครับ สุ่มสุ่มก็คือการคละข้อมูล สร้างโมเดลใหม่นะครับ แล้วลองดูสกอร์อีกทีหนึ่งนะครับ เค เอ็น เอ็น ก็จะมาประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าน่าจะยอมรับได้ถ้าต่ำกว่านี้นะครับโมเดลนี้ก็น่าจะประสิทธิภาพน่าจะน้อยไปนะครับได้โมเดลละนะครับรู้สกอร์แล้วเราลองไปให้เขาทำนายผลดูว่าผลการทำนายจะแม่นยำแตกต่างกันยังไงนะครับมาสเตอร์มีชุดข้อมูลอีกชุดหนึ่งนะครับจะลองให้ทั้งสองโมเดลลองทายผลดูนะครับ มีคนไข้เพิ่มมาอีกหกคนนะครับอลองทำนายดูด้วยโมเดลทั้งสองนะครับมาสเตอร์ใช้ print เลยนะครับ print เค เอ็น เอ็น โมเดลเลยนะครับกับ Tree Model นะครับ Tree Model กับ เค เอ็น เอ็น Model และลองทำนายผล ตัวแปร Another ดูนะครับมีคนไข้คนอื่นเข้ามาอีกดูว่าสองอันนี้ทำนายผลแตกต่างกันยังไงนะครับ เค เอ็น เอ็น ทำนายว่าให้ยานะครับ X X C X A X นะครับส่วน Tree Model ทำนายว่า X B X Y A C นะครับ Decision Tree ก็จะมีความแม่นยำพอสมควรนะครับเมื่อเทียบกับ เค เอ็น เอ็น เป็นยังไงครับนี่คือผลการทำนายของ Decision Tree กับ เค เอ็น เอ็น นะครับเราก็พอมองออกว่าในการทดสอบประสิทธิภาพของโมเดลนะครับทดสอบยังไงแล้วก็การเลือกใช้งานนะครับให้เหมาะสมในบางกรณีนะครับ เค เอ็น เอ็น ประสิทธิภาพอาจจะต่ำกว่า Decision Tree นะครับแต่บางลักษณะของ Dataset ลักษณะของข้อมูลที่แตกต่างกันไปนะครับปริมาณข้อมูลที่แตกต่างกันไป เค เอ็น เอ็น ก็อาจจะมีประสิทธิภาพมากกว่า Decision Tree ก็เป็นได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการทดสอบและหาประสิทธิภาพมันทุกครั้งก่อนนำไปใช้นะครับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ